มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ร่วมงานวิชาการที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระพรหมบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เมตตาปาฐกถาพิเศษเรื่อง พุทธบูรณาการเพื่อการพัฒนาจิตใจและสังคม งานนี้พระครูสุวิธานพัฒนบัณฑิต รองอธิการบดี มจร วิทยาเขตขอนแก่น พร้อมด้วย ดอกเตอร์วิทยาทองดี ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป รองศาสตราจารย์เอกฉัตรจารุเมธีชน อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดิปติมหันตะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษ ดอกเตอร์เรียงดาวทวชาลี ดอกเตอร์สุรพลพรหมกุล อาจารย์ประจำสาขารัฐศาสตร์ และนายสุนทรสายคำ หัวหน้าฝ่ายห้องเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมรับฟังในครั้งนี้ ในงานนี้ ศูนย์บัณฑิตศึกษา มจร วิทยาเขตขอนแก่น ได้ออกบูธนิทรรศการ รวบรวมหนังสือทางวิชาการ หนังสือชีวประวัติของพระมหาเถระ และอื่นๆ นำมาจัดให้ความรู้แก่ผู้มาร่วมงาน ณ อาคาร มวก สี่สิบแปด พรรษา มจร วังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อภิวัฒน์สารบัญถ่ายภาพ วัชรพงษ์ผาบจันดา รายงาน
ดิฉันนางสาวนิตยาภูบัวเพชร รายงานจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น